สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรรถไถมือสองมีสินค้ามานำเสนอนะคะ วันนี้เรามาดูรีวิวสินค้าในร้านกันค่ะ มีรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ ตัวนี้ด้านหน้าและอุปกรณ์หลังอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทค่ะ มาด้วย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ มีด้านหน้าและโรตารี่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ และเรามีรุ่น M มานำเสนอค่ะ เอ็ม เจ็ดสิบ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เอ็ม เจ็ดสิบ เรามีสินค้าให้เลือกอยู่ที่ สาม คันนะคะ ลูกค้าสามารถมาเลือกมาชมมาลองขับดูได้เลย รุ่น แอล ห้าสิบ แล้วก็มีราคาย่อมเยานะคะ ตัวนี้รถปิดจดทะเบียนปี หกสอง ค่ะ ด้านหน้าและอุปกรณ์หลัง หนึ่ง ชิ้นอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท มีอยู่ที่ สามสี่ คันให้เลือกค่ะ ราคานี้ ถ้าเป็น เอ็ม หกสิบ ก็มีค่ะ ตัวนี้ เอ็ม หกสิบ ด้านหน้าและโรตารี่ อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ใครสนใจมาดูสินค้าได้นะคะ อยู่ที่ตำบลบางบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ไปดูสินค้าข้างในกันค่ะ เรามีสินค้าให้เลือกมากมายค่ะ รุ่น แอล สามหก เอส พี ก็มีนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าและโรตารี่อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และเป็นชุดตัก แอล ห้าสิบ ค่ะ ใครสามารถเอาไปตักเกษตรได้ ตักมันตักข้าวได้ค่ะ ตัวนี้ ห้าแสนสามหมื่น บาทค่ะ ก็มีเป็นรุ่นแชมป์ค่ะ สินค้ามีให้เลือกเยอะมากค่ะ ลูกค้ามาลองมาขับดูได้ ตัวนี้แชมป์ วาย ที โอ สี่ห้าสี่ ตัวนี้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท รุ่นเล็กแล้วก็มีนะคะ ตัวนี้ บี สองสี่สองศูนย์ ค่ะ ตัวนี้ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ มีอุปกรณ์หลังให้หนึ่งชิ้น และ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษค่ะ สามแสนสองหมื่น บาทค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ สามสิบสี่ แรง ดี ไอ ค่ะ ด้านหน้าพร้อมอุปกรณ์หลังเหมือนกันค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาท รถเรามีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ดูตัวนี้ค่ะ สามหก ดี ที อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ แอล ห้าสิบ แอล สี่สิบ ของเราก็มีนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทค่ะ มาดูมาชมกันได้ มีสินค้าให้เลือกมากมาย จะเป็นยันมาก็มีค่ะ ยันมา ยันมา เอ็ม ยู เอ็ม ยู ห้าหนึ่ง แมนยู ตอนนี้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ รถสวยเดิมมากค่ะ ลูกค้า มีรถให้เลือกมากมายเลยค่ะ สี่สิบเก้า แรงก็มีค่ะ เป็นยันมา ยันมาตัวนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ มาเลือกมาชมดูได้นะคะ มีให้เลือกมากมาย แมนยู แล้วก็มีอีกหนึ่งคันค่ะตัวนี้ แล้วก็เป็นรุ่น แอล ห้าสิบ แอล ห้าสิบ เรามีเยอะค่ะ ตัวนี้ก็ แอล ห้าสิบ ค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัวนี้อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทเหมือนกันค่ะ สี่สิบเจ็ดแรง ดี ที ตัวขายดีอันดับหนึ่งเลยค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้รุ่น แอล สามสิบหก ค่ะ ตัว สามสิบหก ดี ที เป็นยันมาสามสิบเก้าแรงก็มีค่ะ ยันมาสามสิบเก้าแรงตัวนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท พร้อมอุปกรณ์หลังหนึ่งชิ้น แอล ห้าสิบ เรามีเยอะ ตามมาด้วย สามสิบสี่ สามสิบสี่ แรงตัวนี้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาท มีติดด้านหน้าให้ใหม่นะคะ พร้อมอุปกรณ์หลังหนึ่งชิ้น ใครสนใจสามารถดูได้ค่ะ สนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า สาม เจ็ด ค่ะ ร้านสมพงษ์การเกษตรมีสินค้าให้เลือกมากมายค่ะ